มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ กันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดเลขอั้นจากเจ้ามือดังนะคะ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 เอามาฝากเพื่อนๆ กันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังงวดนี้ค่ะ จะมีเลขอั้นอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ งวดนี้เป็นเลข 2 ตัวทั้งหมดนะคะ สำหรับเลขอั้นจากเจ้ามือดังนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆ กันทุกคนเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ เน้นๆ ชัดๆ กับเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อแบบเร็วๆ เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ และตัวแรกนะคะ ยังคงเป็นเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆ ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังนะคะ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขอั้นจากเจ้ามือดังงวดนี้ค่ะ กับ 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะยังคงเป็นเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ